คุณกำลังรับชมเปิดตำนานครับ เปิดตำนานคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งความมั่งคั่ง ขอบคุณข้อมูลจากเจริญใน blockdit.com ครับ ความศรัทธาต่อสิ่งสมมุติของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นมายาวนานหลายพันปี ทุกอารยธรรมล้วนมีความเชื่อเป็นของตนเอง ซึ่งตามมาด้วยการแสวงหาวิธีเคารพบูชาเพื่อหวังถึงผลสำเร็จแห่งศรัทธาที่ตั้งมั่น เรื่องราวเหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจวบจนถึงปัจจุบัน ดังที่เราจะพบคติความเชื่อมากมายบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อตามหลักการธรรมชาติ ศาสนา ภูตผี ปีศาจ รวมถึงอำนาจเร้นลับที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตา แม้บางอารยธรรมจะสูญหายไปจากโลกนี้ แต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยความศรัทธาไว้ในรูปแบบแตกต่างกัน จะเป็นคัมภีร์ บันทึก จารึก หรือสิ่งก่อสร้างอันน่าพิศวง ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจอธิบายได้ชัดเจนว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ศรัทธาประเภทหนึ่งที่ยังคงปรากฏความเข้มแข็งให้เห็นในปัจจุบัน คือศรัทธาในผู้มีความดี ความเพียร และมีอิทธิปาฏิหาริย์ เมื่อได้กราบไหว้เคารพบูชา จะดลบันดาลให้เกิดความสมปรารถนาต่อตัวผู้เคารพกราบไหว้ คำกล่าวที่ว่าความเชื่อกับงมงายมีเพียงเส้นบางๆคั่นอยู่ จึงเป็นเรื่องที่สมควรนำมาพิจารณาอย่างมีเหตุผล ในคัมภีร์หรือจารึกทางศาสนาแถบเอเชีย มีเรื่องของท้าวจตุโลกบาล ตามคติจักรวาลวิทยาในศาสนาพุทธ เรียกว่าจตุมหาราชิกา แปลว่ามหาราชทั้งสี่ หรือผู้รักษาคุ้มครองโลกในสี่ทิศ ประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส ท้าววิรูปักษ์ และท้าววิรุฬหก ทางคติความเชื่อแบบจีน จตุโลกบาลมีชื่อเรียกในภาษาจีนสำเนียงแต้จิ๋วว่า ซี่ไตเทียงอ้วง มีตำนานว่าคราวกษัตริย์บูอ๋อง แห่งราชวงศ์จิวยกพวกไปตีกษัตริย์ติ๋ว ระหว่างทางมีเทพเจ้าสี่องค์มาขออาสาช่วยรบ กษัตริย์บูอ๋องได้กล่าวขอบใจ และขอให้ช่วยปกปักรักษาให้ดินฟ้าอากาศเป็นไปโดยราบรื่นตามฤดูกาลก็พอ ครั้นการรบเป็นผลสำเร็จ กษัตริย์บูอ๋องจึงรับสั่งให้ตั้งศาลเจ้าบูชาเทพทั้งสี่องค์ ตามวิหารหน้าทางเข้าวัดพุทธมหายานจีนนิกาย จึงประกอบด้วยเทพทั้งสี่องค์ ซึ่งมักประดิษฐานเรียงกันให้ได้ตามลำดับถ้อยคำมงคลดังกล่าวข้างต้น 1. เจียงเจียเทียงอ้วง หรือท้าววิรุฬหก ราชาแห่งกุมพันปกครองทิศใต้ กายสีขาวถือดาบคือห่วง ถัดมา 2. ชือกัวเทียงอ้วง ท้าวทัตรส ราชาแห่งคนทัน ปกครองทิศตะวันออก กายสีแดงหรือขาว มือถือพินจีน หรือปี่แป๋ หรือผีผานั่นเอง คือเทียว 3. โตเหวินเทียงอ้วง ท้าวเวสสุวรรณหรือกุเวน ราชาแห่งยักษ์และภูตผี ปกครองทิศเหนือ กายสีเขียวหรือเหลือง มือถือฉัตรหรือร่ม คือโห แต่บางแห่งก็อุ้มถะหรือเจดีย์แบบจีนแทน 4. ควงบักเทียงอ้วง ท้าววิรูปักษ์ ราชาแห่งนาค ปกครองทิศตะวันตก กายสีน้ำตาลเข้ม ถืองูหรือมังกร ในมือหนึ่งคือสุง มืออีกข้างถือดาบ คราวงานพระเมรุมาตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เราจะเห็นประติมากรรมอันงดงามของท้าวจตุโลกบาล ประจำอยู่ที่ชั้นแรกทั้ง4ทิศ ตามความเชื่อว่าจะทำหน้าที่ป้องกันอันตราย ทำให้งานพระราชพิธีราบรื่น ถือเป็นครั้งแรกซึ่งไม่เคยปรากฏในงานพระเมรุมาตรใดมาก่อน นับเป็นการสะท้อนให้เห็นคติความเชื่อในด้านนี้อย่างชัดเจน ในประเทศไทยการบูชาท้าวเวสสุวรรณเหนือเทพองค์อื่น ปรากฏเด่นชัดมานานแล้ว ด้วยเชื่อว่าจะปกป้องคุ้มครองจากอันตราย และช่วยให้เกิดความมั่งคั่ง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ วัดพุทธหลายแห่งสร้างรูปเคารพไว้ให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้บูชา พร้อมเรื่องเล่าที่แตกแขนงออกไปจากคัมภีร์ดั้งเดิม ท้าวเวสสุวรรณมีที่มาที่ไปอย่างไร ถึงกลายเป็นความศรัทธาอันลึกซึ้งของคนไทย ท้าวเวสสุวรรณในภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวร ทางพุทธศาสนาเรียกว่าท้าวไพศพ เป็นอธิบดีแห่งอสูร หรือเจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งปวง เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ ประทับอยู่ทางทิศเหนือ อาณาเขตที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นมหาศาลมาก ด้วยเป็นหัวหน้าของพระอินทร์ หรือท้าวทัตตรส ปกครองโลกด้านทิศตะวันออก พระยม หรือท้าววิรุณหก ปกครองโลกด้านทิศใต้ และพระวิรุณ หรือท้าววิรูปักษ์ ปกครองโลกด้านทิศตะวันตก เรามักจะเห็นท้าวเวสสุวรรณในรูปของยักษ์ยืนถือคทา หรือไม้เท้าเป็นรูปกระบอง เป็นส่วนใหญ่ แต่ที่จริงแล้วยังมีรูปเคารพที่ต่างออกไป ในรูปของชายนั่งในท่ามหาราชลีลา มีลักษณะอันโดดเด่นคือพระอุระพลุยอีกด้วย คัมภีร์ปุรณะของฮินดูกล่าวว่าท้าวกุเวรเป็นบุตรของพระวิสารวมุนีกับนางอิลาวิทา และเป็นหลานของฤาษีปุลัสตยะ ในอดีตชาติท้าวกุเวรเกิดเป็นพราหมณ์ ชื่อยาคทัต มีนิสัยชอบลักขโมย ถูกทหารไล่จับ จึงหนีเข้าไปหลบในเทวาลัยร้างของพระศิวะ และได้จุดไฟบูชา ทำให้พระศิวะทรงพอพระทัย ภายหลังถูกจับได้และโดนประหาร แต่ยมทูตไม่สามารถนำวิญญาณไปได้ เพราะพระศิวะทรงส่งสาวกไปรับวิญญาณ และส่งไปเกิดใหม่ เป็นบุตรของท้าวอารินทมะ แห่งแคว้นกลิงคะ ชื่อว่าธรรมพกุมาร และได้ทำพิธีบูชาพระศิวะด้วยการจุดประทีปอยู่ทุกเวลา เมื่อตายจึงได้มากำเนิดใหม่ เป็นบุตรของพระวิสรวมุนี มีนามว่าพระไวยสรวรรณ ได้บำเพ็ญตบะ จนพระศิวะพอพระทัย จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติ เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เป็นเจ้าของทองและแก้วแหวนเงินต่างๆ รวมถึงทรัพย์แผ่นดินทั่วไป และทำหน้าที่เป็นเทพโลกบาลประจำทิศเหนือ ความสำคัญของท้าวเวสสุวรรณยักษ์ที่มีสถานะเป็นเทพ มีกล่าวอยู่ในพระไตรปิฎกแสดงให้เห็นบทบาทหน้าที่และความสำคัญในการคุ้มครองดูแลศาสนาว่า คืนหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้าประทับณเขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์เทพผู้พิทักษ์โลกบาลทั้งสี่ทิศพร้อมด้วยเสนารักษ์ คนทัน หรือรุกขเทวดา กุมพันและนาคได้เข้าเฝ้า เมื่อถวายบังคมแล้วท้าวเวสสุวรรณได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่ามียักษ์ชั้นผู้ใหญ่ ชั้นกลาง ชั้นต่ำ ที่เลื่อมใสก็มี ไม่เลื่อมใสก็มี แต่ที่ไม่เลื่อมใสมีมากกว่า เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรม เพื่อเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด ห้ามดื่มสุราเมรัย พวกยักษ์เหล่านั้นไม่เว้นจากสิ่งเหล่านี้ จึงไม่ชอบพระพุทธองค์ มีสาวกของพระผู้มีพระภาคปฏิบัติธรรมถือศีลในป่าอาจได้รับเหตุเพศภัยจากยักษ์ชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่เลื่อมใสในพระธรรมวินัยของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เพื่อให้ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ได้รับการคุ้มครองรักษา ท้าวเวสสุวรรณ อธิบดีแห่งจตุโลกบาล จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงเรียนคาถาบทหนึ่งชื่ออาตานาติยา เพื่อทำให้บรรดายักษ์เกิดความเลื่อมใส พระผู้มีพระภาคทรงรับ ท้าวเวสสุวรรณจึงถ่ายทอดพระสูตรชื่ออาตานาติยาซึ่งก็คือบทสวดสำหรับคุ้มครองป้องกันเพศภัยนั่นเอง พระสูตรดังกล่าวมีขนาดยาวมาก ด้วยความที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับยักษ์และอมนุษย์ ผู้คนทั่วไปจึงนิยมเรียกกันว่าการสวดพานยักษ์ แต่ในความเป็นจริงแล้วการสวดพานยักษ์เป็นการเรียกโดยสะดวก เพราะในการสวดพานยักษ์นั้นมีทั้งพานยักษ์และพานพระรวมกันเป็นอาตานาติยสูตรนั่นเองมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามีการสวดอาตานาติยสูตรหรืออาตานาติยปริตเพื่อสะเดาะเคราะห์ในพระนครสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อให้รอดพ้นจากเหตุร้ายในช่วงเวลาเปลี่ยนศักราช ในปัจจุบันการสวดพานยักษ์ได้แพร่หลายไปยังวัดต่างๆทั่วประเทศ ส่วนใหญ่มักสวดด้วยสำเนียงที่ดุดัน แห้งแหบโหยหวน ทำนองขู่ตวาดพูดผีปีศาจซึ่งเป็นลักษณะการสวดเช่นเดียวที่ปรากฏในพระราชพิธีทว่าในระดับพระราชพิธีนั้นให้นิมนต์พระอีกสำรับหนึ่งมาสวดพานพระด้วยทำนองสรพัญญะที่ไพเราะชื่นใจขึ้นเป็นคู่กัน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาราษฎร์ว่าได้ขับไล่ภัยอันตรายสิ่งร้ายและอวยพรชัยสิริมงคลในการเวลาสำคัญแห่งการเปลี่ยนปี ปฐมสมโพธิกถาในกรมพระปรมานุชิตชิโนรสได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทของท้าวเวสสุวรรณในการช่วยเหลือพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรสู่การหลุดพ้นครั้งสมัยพุทธกาลว่า ท้าวเวสสุวรรณกับท้าวจตุโลกบาลนำบาตรศิลามรกตมาทั้งสี่ทิศแล้วเข้ากราบทูลถวายให้ทรงรับซึ่งข้าวสัตตุด้วยบาตรทิพย์ทั้งสี่พระพุทธองค์ทรงดำริว่าใบเดียวก็เพียงพอจึงทรงอธิษฐานผสานบาททั้งสี่เข้าเป็นบาทเดียวกันแล้วทรงรับข้าวสัตตุทางบาลีเรียกว่ามันทะคือข้าวตากที่ตำละเอียดสัตตุก้อนเรียกว่ามัทุบินทิกะคือข้าวตากที่ผสมน้ำผึ้งแล้วปั้นเป็นก้อนด้วยบาทนั้นในภาษาสันสกฤตเรียกท้าวเวสสุวรรณว่าพระไภศพและถูกนำมาเป็นตราสัญลักษณ์ของกรมอัยการตั้งแต่แรกก่อตั้งเมื่อกว่า100 ปีมาแล้วเนื่องจากยกกระบัดหรือชื่อในสมัยโบราณมีหน้าที่รักษาความยุติธรรมและกฎหมายเช่นเดียวกับหน้าที่ของพระไภศพในสวรรค์คนไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมปีชงป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นคนมีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กเล็กมักนิยมตั้งท้าวเวสสุวรรณไว้ตรงที่เด็กนอนหลับเพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจไม่ให้มารบกวนผู้มีอาชีพสัปเหร่อหรือรับทำหน้าที่เพชฌฆาตประหารชีวิตนักโทษมักพบรูปท้าวเวสสุวรรณไว้เป็นเครื่องรางของขลังป้องกันภัยจากวิญญาณร้ายเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งยักษ์และภูตผีปีศาจนั่นเองครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งความมั่งคั่งนั่นเองขอบคุณบล็อกของเจริญใน blockdit.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีจากเปิดตำนานนะครับ